อันนี้คุยถึงเกี่ยวกับเรื่องไอ้บ่าวสาวเนาะอีกครั้งหนึ่ง สมมติว่ามีบ่าวคนหนึ่ง มันคนต่างบ้านหรือว่าคนภายในบ้าน แล้วก็อยู่ในบ้านหนึ่งในบ้านขมูนะมันจะต้องมีศาลาใหญ่ศาลาใหญ่แล้วก็จุดหนึ่งอยู่ภายในกลางหมู่บ้าน กลางหมู่บ้านแล้วก็ จะมีศาลาประจำแต่ละบ้าน หรือว่าสองหลังสามหลัง รวมหลังหนึ่ง อ่า รวมหลังหนึ่งเป็นเป็นหลังหนึ่งหรือว่าหลังหนึ่ง ทำเองเป็นเป็นศาลาศาลาเองแล้วที่นั้นแหละที่ว่าบ่าวกับสาวนี่ เออ ชอบชอบที่ว่า ไปเล่นกันน่ะเล่นกันให้มีทองมีใส ตอนนั้นแหละอยู่ที่ศาลาศาลาเล็กกันเล็กเนี่ยหรือว่าศาลาใหญ่ก็มี เออศาลาใหญ่ก็มีบางครั้งนั่นนะถ้าเขาทำตรงไหนเขาไปตรงนั้น นะนี่เกี่ยวกับเรื่อง เรื่องบ่าวเรื่องสาวที่ว่า ขโมยนอนด้วยกัน ศาลาเล็กศาลาใหญ่เนี่ยเฉพาะเวลา เราจะ ไปหาหาปูหาปลาหรือว่าไปยิงใดสัตว์ใหญ่สัตว์ป่า
อืม
แล้วก็มาต้องมาทำกับข้าวกับน้ำอยู่ศาลา จะเอาขึ้นบ้านบ้านที่เรานอนไม่ได้
อืม อืม
ขมูไม่ได้ ต้องเอาขึ้นที่ศาลาก่อน
อืม
จะลาบจะซาจะทำอะไรจะต้มอะไรทุกอย่างก็ต้องจะกินจะอะไรจะขับจะนี่ต้องเอาที่ศาลาเป็นเป็นหลัก
อืม
ว่าทำในบ้านไม่ได้ ทำในบ้านเฉพาะเวลา เวลามีงานที่ว่าเขาจะทำผีบาน
อืม
ผีบานเขาจะทำผีบานเขาจะเลี้ยงพี่พ่อพี่แม่พี่ทุกสารพัดเนี่ยเวลาเขาจะฆ่าวัวฆ่าควายฆ่าหมูฆ่าไก่เนี่ยเขาทำอยู่ในบ้าน
อืม อื
เออนั่นแหละ
ม
ขมูนะนั่นนะ จะรับจะซารับได้เวลานั้นเวลามีการมีงานนั่นแหละจากนั้นเนี่ยทำไม่ได้แต่ว่าถ้าได้สัตว์ไปยิงสัตว์ยิงสัตว์ป่าสัตว์ปูมาก็ต้องทำที่ศาลา เพื่อว่าศาลาเป็นที่ต้อนรับของ แขกไปไทยมา สลับกับไปคนภายในบ้านภายใน ภายในเรื่องของของบ้านนั่นแหละ
อืมอืม
ครับ
แค่นี้เหรอ
ครับผม